Dengan kasihmu ya Rabbi.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วะบิฮินัสตะอีนวะลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอะซีม วัสศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรอฟิลอัมบิยาอิวัลมุรสลีนวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิอัจมาอีน อัลลอฮุมมะอะอิดอะลัยนารอมฎอนอะอวามันอะดีดะฮ์ อัลลอฮุมมะจอัลนาฟีฮิมินัลมุสตัฆฟิรีน วะจัลนาฟีฮิมินอิบาดิกัศศอลิฮีนอัลกอนิตีน วะจัลนาฟีฮิมินเอาลิยาอิกัลมุกรบีน บิเราะฟะติกะยาอัรฮัมัรรอฮิมีน อัลลอฮุมมะอะอินนาฟีฮิอะลาซิยามิฮิวะกิยามิฮิ วะญันนิบนาฟีฮิมินฮะฟะวาติฮิวะอาซามิฮิ วะรซุกนาฟีฮิซิกรอกะบิดาวามิฮิวะบิตอฟีกิกะยาฮาดิลมุฎิลลีน ยาร็อบบัลอาลามีน อัมมาบะอด ขอความรักความปรารถนาดีความเอ็นดูเมตตาปราณีแห่งพระผู้อภิบาล ได้โปรดประสบ แด่ชาวนะฮ์ดอตุลอิสลาห์ ที่รักและเคารพยิ่งทุกท่านครับ กับรอมฎอนการีมตอนที่1ซึ่งผมมีโอกาสได้พบกับท่านทั้งหลาย ในช่วงเวลาที่เราท่านทั้งหลายทราบกันดีว่า เรากำลังอยู่ในช่วง รอคอยต้อนรับเดือนรอมฎอนอันทรงเกียรติ ในปีฮิจเราะห์ศักราช 1441 นี้ เป็นที่ทราบกันดีว่า สำนักจุฬาราชมนตรีได้ประกาศให้มีการดูดวงจันทร์เพื่อกำหนดวันที่1ของเดือนรอมฎอน ในวันที่ 23 เมษายน พุทธศักราช 2563 หรือวันพฤหัสบดีที่จะมาถึงนี้ ดังนั้นเราท่านทั้งหลายในฐานะที่เป็นชาวนะฮ์ดอตุลอิสลาม เป็นบุคคลที่ปฏิรูปพัฒนาชีวิตของตนเองอยู่โดยตลอดนั้น มีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจ อย่างที่ท่านทั้งหลายนั้นได้รอคอยเพื่อสมปรารถนา ดังตัวบทหลักฐานที่ได้ระบุเอาไว้ว่า ยาบากียัชชัรริอักซิร ยาบากียัลคอยริอักบิล ฟะกอดอาตากุมชะฮรุรอมฎอนชะฮรุบะเราะกะตินวะอิห์ซานิน ความว่าโอ้ผู้ที่ล่วงล้ำเขตที่ต้องห้าม นั่นก็คือบุคคลที่กระทำผิดบาป จงหยุดเสียเถิด โอ้ผู้แสวงหาความดีโปรดมุ่งหน้าปฏิบัติศาสนกิจนั้น ความจริงแล้วเดือนรอมฎอนเดือนแห่งสิริมงคลนั้นและเดือนแห่งคุณธรรมนั้นได้มาเยือนพวกท่านแล้ว พี่น้องชาวนะฮ์ดอตุลอิสลาห์ที่รักและเคารพยิ่งทั้งหลายครับ เราแสวงหาเดือนแห่งเกียรติยศ เราแสวงหาความรักที่อัลลอฮ์ทรงมอบให้เราอยู่โดยตลอดเวลา เรามีโอกาสที่จะได้ใช้ ความเป็นเราทั้งหมดเพื่อมุ่งมั่นปรารถนาที่จะเป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา กิจกรรมแรกที่เราควรจะต้องทำ กิจกรรมแรกที่เราควรจะต้องตระหนัก นั่นก็คือการที่เรานั้นแสดงความปิติยินดียุติพฤติกรรมอันเลวร้ายมุ่งมั่นที่จะประกอบกิจอิบาดะห์ที่เป็นความดี ดังตัวบทหลักฐานที่ได้ผ่านพ้นไปได้พูดถึงบุคคลที่กำลังทำผิดพลาด ให้ตระหนักให้รู้ตนและพยายามที่จะปัดป้องความผิดพลาดนั้นให้ออกไปจากตนเองอีกทั้งคนที่เป็นบุคคลที่มุ่งมั่นปรารถนาที่จะกระทำดีนั้น ก็ได้โปรดที่จะทำการมุ่งมั่นปรารถนาตลอดต่อเนื่องไม่ใช่แต่เดือนรอมฎอนเท่านั้น ท่านที่รักและเคารพครับท่านจะสังเกตได้ว่า เราเข้าเดือนรอมฎอนหลายคนจะถามว่าเมื่อใด จะเข้าสู่วันอีดิลฟิตรี วันแห่งความสุขวันแห่งการที่เราจะประกาศตนเป็นบุคคลที่ได้สำเร็จกิจในเดือนรอมฎอน นั่นไม่ใช่แก่นแท้ครับ เพราะวันอีดไม่ใช่เพียงแค่วันดีใจในวันนั้นเท่านั้น ไม่ใช่วันแห่งความสุขในวันนั้นเท่านั้น แต่มันเป็นความสุขที่ได้กระทำความสุขเพื่อที่จะประสบกับความสุขอย่างแท้จริง จึงมีคำกล่าวจากบุคคลที่เป็นปราชญ์เอาไว้ว่าอย่าทนทุกข์ทรมานทั้งเดือนเพื่อความสำเร็จเพียงนาทีเดียว อย่าสำเร็จแล้วค่อยสุข เพราะความสุขนั้นนำมาซึ่งความสำเร็จ ท่านจะสังเกตได้ว่าเราอยู่ในรอมฎอนเป็นเดือนที่เราจะต้องมีความสุขในเดือนรอมฎอนมีความมุ่งมั่นปรารถนาแม้ว่าเราจะต้องต่อสู้กับนับสูตนเองแต่นั่นคือความสุขเหลือเกินครับพี่น้องชาวนะฮ์ดอตุลอิสลาที่รักและเคารพยิ่งทั้งหลาย ดังที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้กล่าวเกี่ยวกับการแสดงออกเพื่อต้อนรับเดือนรอมฎอนเอาไว้ว่า มันฟาริฮาบิดุคูลิรอมฎอนฮารรัมัลลอฮุญะซะดะฮูอาลันนีรอน บุคคลใดก็ตามที่เขานั้นแสดงความดีใจ ต่อการมาถึงของเดือนรอมฎอน บุคคลนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงหักห้ามปัดป้องเรือนร่างร่างกายของเขาให้พ้นจากไฟนรก นั่นจึงเป็นมรรคผลที่หนึ่งเป็นมรรคผลที่มีความสำคัญยิ่งเป็นมรรคผลที่จะทำให้เราได้รู้ว่าพฤติกรรมที่จะเกิดขึ้นในเดือนรอมฎอนนั้นต้องเป็นพฤติกรรมที่อัลลอฮ์ทรงรักเท่านั้น มิเช่นนั้นแล้วครับเราก็คงไม่มีโอกาสเลยที่จะสำเร็จอย่างมีความสุข อย่าสำเร็จแล้วค่อยสุขเพราะความสุขในรอมฎอนนั้นความดีในรอมฎอนนั้นนำมาซึ่งความสำเร็จนั่นเอง ท่านที่รักและเคารพยิ่งทั้งหลายครับวันนี้เราอยู่ในสถานการณ์โรคระบาดอย่างแพร่หลาย จึงเป็นเวลาที่เราจะต้องสำเนียกตนเองให้เวลากับตนเองและนำสิ่งที่เป็นข้อคิดจากโรคร้ายต่างๆเหล่านี้มาพัฒนาตนเองให้มีคุณค่ามากขึ้น ดังมีรายงานจากท่านอุซามะห์บินเซด ได้กล่าวเอาไว้ว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทรงกล่าวเอาไว้ว่า อิซาซะมิอตุมุตตออูนะบิอัรดิน ฟะลาตัดคุลูฮาวะอิซาวะกออะบิอัรดินวะอันตุมฟีฮาฟะลาตัครุจูมินฮา มุตตะฟะกุนอะลัยฮิ มีใจความว่าเมื่อพวกท่านทั้งหลายนั้นได้รับทราบถึงโรคระบาดณผืนแผ่นดินใด พวกท่านทั้งหลายได้โปรดอย่าเดินทางเข้าไปสู่ผืนแผ่นดินนั้น และแม้ว่าท่านทั้งหลายนั้นอยู่ในผืนแผ่นดินหนึ่งใดก็ตาม และในแผ่นดินนั้นมีโรคระบาดเกิดขึ้น พวกท่านทั้งหลายก็อย่าได้ทำการเดินทางออกมาจากผืนแผ่นดินนั้น ท่านจะสังเกตว่าสองบรรทัดนี้ทำให้เราได้แลเห็นถึงข้อแตกต่าง ทำให้เราได้เห็นถึงพฤติกรรมหนึ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ทำการปรามาสเอาไว้ได้ทำการพูดเอาไว้เพื่อให้เรานั้นได้เป็นข้อคิดหากเราจะนำย้อนมาดูตัวเองในเดือนรอมฎอนครับ เราคนหนึ่งก็เป็นหนึ่งคนที่อาจจะกระทำความผิด หากเราจะเทียบเคียงจากสิ่งที่ท่านนบีได้บอกเมื่อผืนแผ่นดินใดเป็นผืนแผ่นดินที่มีโรคระบาดก็อย่าออกมา แปลความได้ว่าถ้าเราทำผิด เราก็อย่าไปทำผิด ให้ใครเห็น มีหนำซ้ำการทำผิดเป็นเรื่องผิดจึงจำเป็นจะต้องระงับความผิดอย่าให้สังคมรอมฎอนเป็นสังคมที่ดาษดื่นในเรื่องของการกระทำผิด เพราะเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความดี และหากผืนแผ่นดินใดเป็นผืนแผ่นดินที่มีความรักเป็นผืนแผ่นดินที่ดีเป็นผืนแผ่นดินที่ไม่ได้มีโรคระบาด นั่นก็หมายความว่าเราก็อย่านำสิ่งเหล่านั้นเนี่ยไปเกลือกกลั้ว ไปปลอมปนไปทำให้เขานั้นจะต้องได้รับผลกระทบจากความผิดบาปของเรา ท่านที่รักและเคารพยิ่งทั้งหลายครับท่านจะเห็นได้ว่าสิ่งเหล่านี้มันสะท้อนให้เราได้รู้ถึงพฤติกรรมในการปัดป้องชีวิตของเรา ให้อยู่ในคุณงามความดีอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ ไม่เช่นนั้นเราก็จะเป็นบุคคลที่ไม่สามารถจะเป็นที่รักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เลย ในช่วงต้อนรับเดือนรอมฎอนนี้เนี่ยนะครับท่านที่รักและเคารพผมอยากจะให้ท่านทั้งหลายได้แลเห็นถึงพฤติกรรมที่ครั้งหนึ่งนะครับท่านซัลมานฟาริซี ท่านได้กล่าวเอาไว้ในใจความบทหนึ่งที่มีความสำคัญมากสำหรับการต้อนรับรอมฎอนนั่นก็คือ ได้กล่าวเอาไว้ว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ทำการเทศนาธรรมหรือสุนทรพจน์เอาไว้ว่า กอละคอตบะนารอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟีอาคิริเยามิมินชะบาน ท่านรอซูลุลลอฮ์ได้กล่าวสุนทรพจน์หรือคุตบะห์เอาไว้ในวันสุดท้ายของเดือนชะบานว่าฟะกอลยาอัยยูฮันนาสุกัดอาซัลละกุมชะฮรุนอาซีมุนมุบารักุนชะฮรุนฟีฮิไลละตุนค็อยรุมินอัลฟิชะฮริน โอ้มนุษย์เอ๋ยความจริงเดือนแห่งความยิ่งใหญ่และสิริมงคลได้คงอยู่กับพวกเจ้าแล้ว เป็นเดือนที่มีคืนหนึ่งภาคผลจากการทำความดีมากกว่าพันเดือน ชะฮรุนญะอะลัลลอฮุซิยามะฮูฟารีดอตันวะกิยามะไลละตินตะตะวะอัน เป็นเดือนที่อัลลอฮ์ทรงกำหนดการถือศีลอดเป็นฟัรดู และการกิยามุลเลนการทำความดีในยามค่ำคืนนั้นเป็นความสมัครใจ เป็นกิจอาสาเป็นสุนัตนั่นเองมันตะกรบะฟีฮิบิคอสละติมินัลคอยริกานะกะมันอัดดาฟารีดอตันฟีมาซิวาฮูผู้ใดกระทำตัวใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ในรอมฎอนเพียงหนึ่งความดีประดุจดังเขาได้ปฏิบัติสิ่งที่เป็นฟัรดูหน้าที่บังคับที่ไม่ปรากฏในเดือนอื่น ฟามันอัดดาฟีฮิฟารีดอตันกานะกะมันอัดดาซะบะอีนะฟารีดอตันฟีมาซิวาฮูและผู้ใดได้ปฏิบัติอามันที่เป็นฟัรดูบังคับประดุจดังเขานั้นได้ปฏิบัติความดีถึง70ฟัรดูด้วยกันที่ไม่มีในเดือนอื่น และท่านรอซูลุลลอฮ์ได้กล่าวต่อไปว่ารอมฎอนเป็นเดือนแห่งความอดทน ผลจากความอดทนคือสวงสวรรค์ ท่านที่รักและเคารพครับนั่นแหละครับเป็นเหตุผลที่เราท่านทั้งหลายจะได้แลเห็นถึงพฤติกรรมภาพได้แลเห็นถึง การถือศีลอดอัสซียามุจุนนะตุนที่แปลว่าโล่ นะครับสังเกตว่าจะคล้ายกับความว่าญันนะตุนที่แปลว่าสวรรค์มีโล่ก็สามารถเข้าสวรรค์ได้ ในท้ายที่สุดนี้กับช่วงไม่กี่นาทีสุดท้ายผมจะนำเรียนกับท่านทั้งหลายว่าในเดือนนี้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ต้องการให้เราเป็นบุคคลที่กระทำความดีเพราะไม่เช่นนั้นแล้วเราก็จะไม่มีโอกาสได้รับอภัยโทษซึ่ง ให้เราระวังตน เราระวังตัวเองให้มากที่สุดสิ่งที่น่ากลัวที่สุด ก็คือตัวของเราดังคำกล่าวที่ได้กล่าวเอาไว้ว่า ไม่ใช่คนที่ไม่รู้จักดีเท่านั้นที่ไว้ใจไม่ได้ แต่ตอนที่คุณรู้จักใครดีหรือคนที่คุณรู้จักดีนั่นแหละครับ ว่าเขาเป็นคนยังไงก็ไว้ใจไม่ได้เหมือนกัน ท่านที่รักทั้งหลายครับวันนี้เราสุกลัวสิ่งที่ไม่รู้จักกลัวคนที่เราไม่รู้จักกลัวโรคที่เราไม่รู้จักเรากลัวสิ่งที่เราไม่รู้จักแต่ไอ้สิ่งที่เรารู้จักดีนี่แหละครับมันน่ากลัวที่สุด นั่นก็คือตัวของเรา เราโปรดอย่าไว้ใจตัวเองจงทำให้ตัวเองนั้นอยู่กับรอมฎอนด้วยการระวังตนทำให้ตัวเองเป็นบุคคลที่อัลลอฮ์ทรงรักทำให้ตนเองเป็นบุคคลที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะทรงมอบสวงสวรรค์ไว้ให้เรา ในวันที่เราประสบความสำเร็จในชีวิตก็ขอให้เราท่านทั้งหลายทุกคนได้มีโอกาสร่วมกัน ต้อนรับเดือนรอมฎอนที่จะมาถึงในอีกไม่กี่วันนี้เพื่อให้เราเป็นบุคคลที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรัก เหมือนกับที่ท่านนบีได้กล่าวเอาไว้ในหะดีษบทสุดท้ายที่ผมจะกล่าวตรงนี้ก็คืออินนะฮาซาอัชชะฮรกัดฮะดะรกุมวะฟีฮิไลละตุนคอยรุนมินอัลฟิชะฮรินวะฮาซารอมฎอนุกัดจาอะตุฟตะฮุฟีฮิอับวาบุลญันนะติวะตุกละกุอับวาบุนนารวะตุกัลลุฟีฮิชชยาตีน บุอดันลิมันอัดรอกะรอมฎอนะฟะลัมยุกฟัดละฮูอิซาลัมยุกฟัดละฮูฟีฮิฟะมะตานบีถามว่าเดือนนี้เป็นเดือนรอมฎอนเดือนที่มาถึงเดือนที่ประตูสวรรค์เปิดประตูนรกปิด ชัยฏอนถูกจองจำทำให้เขานั้นห่างไกล กับบุคคลที่กระทำความดีในเดือนรอมฎอน จะอยู่ไกล ชยาตีนทั้งหลายถ้าพวกเขาเหล่านั้นไม่ได้ถูกอภัยโทษ แล้วเมื่อไหร่กันเล่า อยู่ในรอมฎอนแล้วไม่ได้รับการอภัยเมื่อไหร่จะได้รับการอภัยครับ เพราะรอมฎอนเป็นเดือนที่ประตูสวรรค์เปิดประตูนรกปิดเป็นข้อคิดให้แก่เราได้รู้ว่าถ้าเดือนนี้ยังชั่วยังไม่ดีก็ไม่มีทางหรอกครับที่จะประสบความสำเร็จในเดือนอื่นวัลลอฮุมัสอูลอัยยะฮดีนาญะมีอันอิลาสวาอิสซะบีนวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์
Di-da-da-di-di-da-dam, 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 di-da. Dengan kasih-Mu ya Rabbi.